เห็ดมันปูพี่น้อง อันนี้เห็ดเก็บมาเมื่อวานนี่จ้ะ แต่บ่ทันได้เฮ็ด บ่ทันได้มีเวลา เดี๋ยวจะเอามาเฮ็ด เดี๋ยวจะเอามาเรียงให้เบิ่ง เพราะว่าเห็ดที่ได้มาเมื่อวาน มื้อนี้เอจะเฮ็ดแนวกินไปวัดมื้ออื่นเนาะจ้ะ เป็นเห็ดที่เฮาสิเอาไปวัดกันเนาะพี่น้อง เห็ดแม่มดสิป่นไปวัดเด้อมื้ออื่นเนาะพี่น้องจ้ะ มื้อวันอาทิตย์เนาะ มื้อนี้เอหยุด วันนี้อยู่บ้านนะ อยู่บ้านกับลุง ลุงก็กินข้าวแซ่บพี่น้อง ไคแน่แล้วช่วงนี้ มาเบิ่งเห็ดมันปูกัน เยอะมากพี่น้อง หลายคักเบิ่งแหน่ งามงาม บ่เคยเห็นหลายปานนี้ บ่เคยได้หลายปานนี้ ดีใจ เพีย ของมื้อนั่น ของมื้อนั่น เอได้ทำการ มีเห็ดน้อยมาดอกหนึ่ง เอได้ทำการอบแห้งแล้วจ้ะ อบแห้งจะเอาไปฝากน้า อยู่เยอรมัน เพิ่นอยู่เยอรมัน เพียพี่น้อง กะต่าหนึ่ง กะต่าหนึ่ง ก็สิรวมๆ ไปนั่นล่ะ รวมๆ ไป เพราะว่าโครงการจริงๆ มื้อนี้ก็คือ จักหน่อยสิเฮ็ดเห็ดเนาะ เฮ็ดเห็ดเสร็จแล้ว ก็สิเตรียม เพราะว่าคิดว่าสิเฮ็ดข้าวเหนียวไปวัดมื้ออื่น นึ่งข้าวเหนียวไป แล้วก็ป่นเห็ดเนาะจ้ะเนาะ บ่ได้เฮ็ดหลายดอก เฮ็ดไปพอได้เอาไปเพลเนาะจ้ะ ไปเพล มื้ออื่นสิไปเพล เนี่ย ดูเลย สวยมาก เนี่ย พี่น้อง <laughs> แต่บอกให้ฟังว่าเอมีมีดเด้ จริงๆ แล้วมีมีดนะ แต่คือบ่ถืกใจว่ามันบ่คม เนี่ย มีดข่อยเนี่ยมันบ่คม มีดนี่ซื้อมาบ่แม่นถืกๆ พี่น้อง มีดเก็บเห็ดน่ะ ซื้อมาบ่แม่นถืกๆ แต่ว่ามันบ่ถืกใจวัยรุ่นเนาะจ้ะ ไม่ถูกใจวัยรุ่น บ่ถืกใจวัยรุ่น บัดนี้วัยรุ่นก็เลยไปเฮ็ดแบบนี้ เดี๋ยวสิให้เบิ่งว่าวัยรุ่นไปใส่มีดแบบใดเนาะ วัยรุ่นยุค 90 วัยรุ่นยุค 90 มักมีดแบบนี้พี่น้อง แล้วก็ใส่พู่กันมัดไปเลยจ้า เอาสกอตเทปมัดอย่างดี แต่ว่าสิเฮ็ดใหม่อยู่ เนี่ย พู่กันข่อย พู่กันทาสีพี่น้อง วัยรุ่นยุค 90 เด้อนี่ เห็นบ่มีด <laughs> ของดีบ่มักดอก อันนี้แพงๆ บ่เอาพี่น้อง เนี่ย แพงๆ ก็โยนใส่ตะกร้าไปอยู่ ห่างเทื่อหมู่ไปนำ เขาเจ้าบ่มีก็ให้เขาเจ้ายืม แต่ว่ามันบ่คม เลยบ่อยากใช้ลุงฝน ก็เลยมาเฮ็ดเอา เพราะว่าเจ้าของมักมีดอันนี้ อันนี้มันคม มันบ่ได้อันนี้ยาก มันบ่ได้ฝนยากนะ เออ นั่น มัดเอาเลยจ้า ไทยประดิษฐ์นะพี่น้อง มีดเก็บเห็ดแบบไทยประดิษฐ์ พับเก็บไม่ได้ <laughs> นี่แหละพี่น้อง เอสพามาเบิ่งเห็ดไหม งามงาม สิป่น อันนี้สิป่น อันนี้ก็อาจจะเฮ็ดเป็นคือซุปเห็ดไป เห็ดอันนี้ เห็ดมันปู สิซุป สิต้ม สิอันป่นเห็ด เอสิป่นเห็ดแม่มดไป เห็ดแม่มดมีหกเจ็ดดอกนี่ พอดี เห็ดแม่มด เนี่ย งามงาม ตุปุติปิ ดีดี เดนมาร์กปีนี้เด้อ งามหลายเห็ด งามคัก อันนี้เอสิผึ่งไว้ก่อนจักหน่อย เอจั่งสิเริ่มมาทำการเนาะจ้า เพราะว่ามื้อนี้งานบ้านเยอะมากเลย สำหรับผู้ใดที่ถามเรื่องลุงเข้ามาเนาะ ลุง ช่วงนี้ลุงมีความสุขพี่น้อง แนวใดลาวอยากเฮ็ดก็พาลาวเฮ็ดเนาะจ้าเนาะ แนวใดเพิ่นอยากกินก็หาให้เพิ่นกิน สะออนเห็ด <laughs> หลายคัก งามพร้อม ขาจั่งซี้ มึงเนี่ย สวยไหมพี่น้อง อันนี้เห็ดมันปูสีน้ำตาลนะจ๊ะ เนี่ย บ่เคยได้หลายปานนี้จักเทื่อ บ่เคยเห็นเห็ดงามปานนี้จักเทื่อ เห็ดมันปูตั้งแต่มาอยู่เดนมาร์ก บ่เคยได้ทีละกะต่าแบบนี้ ได้ทีละกะหยองกะแหยง นิดๆ หน่อยๆ เห็ดมันปูนี่คือว่าถ้าไปซูนแล้วก็ต้องเอาพี่น้อง ถ้าบ่เอามันก็สิ เขาเอิ้นว่าหยัง มันสิเหี่ยวมือแหม มันสิเหี่ยวมือ เพราะฉะนั้นถ้าได้ตัดแล้วก็ต้องเอาแบบเอา มื้อวานไปก็ได้เก็บ เก็บม่วนเลย แต่ว่าของป่าที่เอไป เพิ่น เฮาเก็บอยู่ขี้ดินแหมพี่น้อง มันบ่ได้เป็นแมมมอธคือทางสวีเดนเด้ ทางสวีเดนเขาสิเป็นต้นมอส ต้นมอสเนาะ หญ้ามอสน่ะ ขาก็เห็ดก็เลยสิยาวๆ งามๆ เนาะ ของเดนมาร์ก แถวที่เออยู่มันบ่ได้เป็นแบบนั้น แต่จั่งซี้ก็ดีใจแล้วเนี่ย งามๆ งามคัก บ่เคยได้แบบนี้นะ ก็เลยตื่นเต้นดีใจแฮง เฮ็ดคลิปก็บ่ได้เฮ็ดคลิปเต็มที่ เพราะว่าเทิงดีใจ เทิงฟ้าวเอา เทิงสุอย่างสุแนวเว้า มื้อวานนี้ขึ้นไลฟ์สดกับมาดามบูเนาะ มาดามบูดีเคเนาะ <laughs> เว้ากันเรื่องเจ้าของป่ามาเห็นแล่นเด้อบัดนี้ <laughs> โอ้ย ม่วนกันมื้อคืนนี่ ไปขึ้นไลฟ์สดนำเพิ่น มาดามบู นี่ละจ้า ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้เอเนาะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์เนาะพี่น้องจ้า เป็นกำลังใจให้เอไปโดนๆ เด้อพี่น้องเด้อ สำหรับมื้อนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามา ฝากช่องเมียฝรั่งเดนมาร์กเนาะจ้า ขอกำลังใจพี่น้องแหน่ พอได้มีกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อไปเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับมื้อนี้ก็สวัสดีจ้า พบกันใหม่คลิปหน้าเนาะพี่น้อง บ๊ายบายจ้า บ๊ายบาย